ดิกินด้วย
พูด อะไรล่ะ
ทำไมวะ ลมอ่ะ
อืม
สะดุดอ่ะดิ
ทำขนมหก
ไปแล้วลงไลน์แล้วบ๊ายบาย
ไม่ลง
แบตมันจะหมดแล้ว
ปลาร้าก็แซ่บอ่ะ
อืมเอามาเหมือนกัน
ปลาร้าแซ่บจัด
อืมอร่อย
พี่ลองมา
ลูกชายเยอะๆนะขอบคุณนะคะมาหมา มาเดี๋ยวเขาไลฟ์
นัวจัดอ่ะ
อืม
ไทยไทยดีๆนะ
เฮ้ยใครเชิญเข้ามาเนี่ยนุ่น
มันไม่ได้ อุ้ย หนูอะ
เขาจะท้าพีเคเปล่า เนี่ย
ไม่
อ่ะนุ่นนุ่นนุ่นเข้าไปดิ
ไม่
เฮ้ยร้องร้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูไม่ชอบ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 อะไรแบบนี้หนูไม่ชอบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนรู้จักหนูไม่ทำ
อะไรนะ แบบว่างงอ่ะ คนส่งเยอะอ่ะ
วันจริงเกิน เดินนี่ก็ได้ต้องเดินไป
อยู่เลย
จินจัด จินจิน ไม่ใช่กับจินหนูนุ่น
ส่งของขวัญเดี๋ยว
ส่งหัวใจด้วยส่งของขวัญด้วยอ่ะ
ส่งของขวัญส่งของขวัญ
หนูส่งกันนะ
ส่งของขวัญ
เฮ้ยคนติดตามเยอะอยู่นี่ ห้าพันนะ
อืม
ตอนแรกมีอะไร
ไม่มีเลย
<laughs> เชียนนั่งเขินบิดแล้วมั้งยิ้ม
ผู้หญิงกลัวจะจะเล่นนะ
ตอนนี้เรากินข้าวกัน หิวท้องร้องจอกจอกแล้ว
โอ้ยยังตก
โอเคลงไลน์เลย
โอเค
ข้าวจะมาละเดี๋ยวกินให้ถนัด
บายบาย เจอกันทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะครับโอเคไหม
ขอบคุณมาๆนะครับที่เลี้ยงมือนี้นะครับ บ๊ายบายนะฝันดีนะครับทุกคน